โอ้ทำอะไรกินครับออย
ตำถั่วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับบรรยากาศ จำเช้าทุ่งนาเนาะ
ครับผม
อาหารเช้าของเรานะครับพอดีช่วงนี้ผมติดงานเยอะเหลือเกินไม่ได้ถ่ายทีมงานเราเลยครับตั้งแต่ไปทะเล วันนี้ก็มีโอกาสได้ ร่วมกินข้าวเช้ากันแล้วเนาะ ทำอะไรตำถั่วเหรอ
ครับผม
สุดยอดตำถั่ว
ไม่ได้ถ่ายคลิปนานแล้วพี่เขาไม่ว่าง
อ่า ใช่
พาลูกพี่ ตะลุตะลุนตะอะไรก็ตะลุยอย่างเดียวเลย
ถั่วรอบเลย ตะลุยอย่างเดียว อ่า เฮ้ย เดี๋ยวก่อนออยตำถั่วเป็นด้วยเหรอ
ครับ
นี่เหรอสูตรตำตำถั่ว
ครับผม
อืม คกคกก็น่ารักนี่เนาะ
อืมผมก็สา
อ๋อนี่
เออ เอาไปไหนหมด
ลองเอาคร่าวๆดีว่าบอกคร่าวๆดีว่าบางคนอาจจะตำไม่เป็นนะถั่ว
อ๋อ
ทำยังไงก่อนตำกระเทียมพริกกระเทียม
ว่าตำพริกกระเทียมก่อนแล้วก็ตำถั่วให้ไม่ต้องละเอียดมาก
ตำถั่ว ไม่ต้องละเอียดเนาะ
ใช่
ไม่ต้องแหลกมาก
ใช่
แล้วไงต่อ
พอให้มันกรุบๆแล้วก็ปลาร้าหยอด
ปลาร้าหยอดเข้าไป
ผงชูรสมะเขือเคือ
มะ
มะนาว
มะเขือคือคือ มะ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศเออมะเขือเทศ
ครับแล้วก็มะนาว
ครับมะนาวแค่นี้นะเสร็จแล้ว
ครับ เสร็จ
ชูรส
ชูรสด้วย
อืมใส่ใส่ไอ้นั่นไหมชูรสแล้วก็ใส่รสดีไหม
ไม่ใส่
<laughs> รสดีไม่ใส่นะ เออ ใส่รสดีใส่น้ำมันหอยไหม
ไม่ใส่
ไม่ใส่ เออ <laughs> มันก็ตำไม่ยากเนาะผมเนาะ
อืม
แต่มันอยู่ที่สูตรนะบางคนตำเละตำไม่เละเออ ครับ การตำแล้วก็ เป็นไง อืม อืม เป็นไง สุดยอด
ไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยว
อืม สูตรปรุงไปเรื่อย
อ๋อเราชิมไปเรื่อยเนาะต้องชิมเพราะบางทีเรา
อืม
อืม
นัวๆมา
นัวนัว เอานัวนัว
ไม่ต้อง
เอานัวนัวครับ อ่าน้ำปลาร้าครับ ถ้าได้ปลาร้าเป็นตอนนี้ดีเนาะ อ่า
ปลาร้าแถวอีสานค่อยอร่อย
เอา
เอาอะไรมียามด้วย
เอาครับสวัสดีพี่ยาม สวัสดีพี่รปภ
สวัสดีครับ
โอ้เนี่ย
เช้านี้รปภเช้าครับคุยมาคุยรปภดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับท่านที่รปภครับ เป็นไงครับช่วงนี้ผมไม่ได้ อยู่ทุ่งนานานเลยไม่ได้ถ่ายเลยเนาะ
ใช่ใช่เราไม่ได้ถ่ายกันกี่วัน
สถานการณ์ โอ้
สี่วันเนาะ
โหยสัปดาห์หนึ่งนั่นแหละเออสี่วัน สี่ถึงห้าวันนั่นแหละ ปกติเราถ่ายกันวันเว้นวันเนาะส่วนใหญ่
ใช่ใช่
อืม ใช่ เป็นไงครับ
ฮะ
เป็นไงทำไมดูอาการลุก
อาการวันนี้ ตื่นเช้ามาเนี่ย
ๆจำ
ฟ้าแจ้งเหลือเกิน
ฟ้าแจ้งจำปาง
ใช่ ไม่มีก้อน ก้อนเมฆนะมีแต่เขาไม่ยอมมาบังพระอาทิตย์เลย แดดแรงมาก
เออ
ปลาแดกอีสานนี่โอ้
อ่า
แดดเดือนห้าเนาะ
มือตอนนัวๆนัวๆ
อ่า โอ้ดูดูชิมหน่อยต้อง
จุงเบย
เสร็จแล้วเนาะอันนี้ ตำถั่ว ตำถั่วออยเนาะ ตำถั่วน้องออย โอ้
ปลาปลาแดกจาก
อือฮึ
โต้ชิมดิ
ไปหารัฐ
โต้
โอ้โหปลาแดกไอเพชรครับตำนัว ให้การสนับสนุน
โต้อ่ะชิมดิ ยกมา ยกจานมาเลย
Let's go.
ยกจานมา
เอาแบบนี้เลย
ยกจานไปไว้ที่เออ โต้ชิมตำถั่วครับ
จะไม่ได้วิ่ง หากระติกน้ำ
นะ โต้ชิมดูก่อน
เอ้ยนี่ปลาแดกมันบ่นัว บ่นัว
ใช่ไหม
ใช่ต้องปลาแดกแถวอีสานนัวๆหอมๆนะ
เออ
โน่ โน่ ลุก แป๊บนึงนี่
ครับ
ลุกลุกลุก
นี่ครับ อันนี้ <laughs> อันนี้ครับสัญชาตญาณโบกรถจนมีคน ว่าไว้ในชินแล้ววันนี้อ่ะ นี่ก็คือครับนี่ <coughs> อันนี้ก็คือตำ นี่ก็คือตำถั่วของ ออยครับ น้องออยเราเป็นคนตำครับ สุดยอดมากสูตรในการตำ เดี๋ยวนี้ มาเดี๋ยวให้อ้ายชิมหน่อยได้ไหมออยถือกล้องให้หน่อย อ้ายผมชิมหน่อย
สั่นคือมียัด
เพราะว่าอยู่เนี่ยขยับไปขยับมาไม่นิ่งเลยถือไว้นะนี่
คือไส
เออ อืม โอเค ขอชิมก่อนครับ ให้โต้งชิมไม่ได้ชิมหรอก
ต้องไป โบกเหรอ
ชิมหน่อย
ห้านี่ก็
อืมแต่สี สีสันโอเคนะ แต่ว่ามันไม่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 นัวเหมือนนี่เนาะปลาร้าแบบเป็นตัวตัวเนาะ
ปลาร้าต้องปลาร้าตัวแบบแถวอีสานน่ะ
เออปลาร้าตัวเนาะอืม ปลาตัวเป็นชิ้นปลาชิ้นก่อน อืม
เป็นยังไง
อืม ได้เลยนะอร่อยครับ อืมต้องต้องปลาร้าเป็นชิ้นนัว
ใช่
เดี๋ยวโอเคละ เรามีเมนูแล้วเนี่ย
อ่า
อืม
ทอดไข่กับปิ้งหมู
ก็นี่เนาะ โอ้ ทอดไข่เจียววันนี้ครับครับ เมนูเราทอดไข่เจียว ตำถั่วเนาะ ก็
ปิ้งหมู
หมูปิ้ง ปิ้งหมู โอ้โหแค่นี้ก็ เสร็จครับเมนูเรา เดี๋ยวเรารอไอ้ทีมงานเรามาพร้อมกันแล้วก็นั่งกินพร้อมกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้ทีมงานเรามีใครบ้างเดี๋ยวมาคุยกันเนาะกินข้าวกัน ก็ ผมอยู่ครับพี่คิงดำยังอยู่ โต้งขาล็อกก็ยังอยู่ครับ แล้วก็น้องออยครับ แล้วก็นยันเนาะ
ครับ
นี่เรากินข้าวกัน
มาวิน
ครับ มาวินมาวินก็อยู่แต่มาวินนั่นละ มาวินไปแลนด์มาร์คแล้วมั้งอืมโอ้สวัสดี มาแล้วครับ ครับ คิงทำมาแล้ว
คิงดำครับผม
พี่คิง ตำถั่ววันนี้น้อยครับ น้อยเราตำถั่ว
นี่อ่ะ
อืม
แสดงอาการ
อืม
ข้าวเหนียวแล้วข้าวอะไรข้าวเหนียวข้าวเจ้า
อืม ชิมด้วย ชิมให้ เอฟ ซี ดูที่มันจะได้ไหมถ้าเป็นปลาร้าเป็นตอนเนาะ
อืมมันยังแซ่บ
ที่คนที่มาอยู่ที่เนี่ย
อืม
ทำข้าวเป็นทุกคนเลยเนอะ
เป็นทุกคนเลย
เออ
เอ่อ มุก
ยกเว้นไอ้โสเป็ดคนนี้ไง
ยกเว้นโต้ขาล็อกทำเป็นครับแต่ว่าไม่ยอมยอมทำให้กิน
ปลาร้าอร่อยป่ะ
อร่อยเนาะ
อร่อย
อืมได้
อร่อยอร่อยน้อง
เมื่อวานเมื่อวานพี่เมนูอะไรกันเมื่อวาน
วันนี้
อร่อย
อืม
ทอดหมู
ทอดหมูอ่ะเมื่อวานเมื่อวานใครเป็นเชฟ
ผัดกะเพราหมู
เมื่อวานใครเป็นเชฟ
ป้าแดงไอ้
ผมเนี่ย
ป้าแดงไอ้เพชร
อ้อยอ้อยไม่เดิมวะ
ครับ
ป้าดครับน้องอ้อยตอนนี้ไปมาก็กลายเป็นเชฟเลยเนาะ
แล้วเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ผัด
เปลี่ยนนะ
มือไง
กันกับพี่คิงอ่ะ
เปลี่ยนมือเปลี่ยนมือ
<laughs> เปลี่ยนมือนะ
เปลี่ยนมือมั่ง
เปลี่ยนมือ มือเป็นอะไร
พี่ผมอยากกินฝีมือเชฟเชษอ่ะ
ประเภทเหรอ
ติดใจ
โอ้ยต้องตามไปกินไหนไม่รู้ตอนนี้อาจารย์เริ่มมาคุยดิเป็นไง เคสเป็นไง รายงานข่าวหน่อย
พยายามขาย
ก็พี่คิง
ต้องเอาโทร add ไลน์วะ
นี่ครับ
เป็นยังไงพี่เชษอะ เชษอยู่ไหนละ
อยู่บ้าน กลับบ้านนะ
กลับบ้านแล้ว
ก็โทรมาหาผมบ่อยอยู่
กลับ
เมื่อวานนี้ก็โทรโทร
แล้วมาจะมาหางาน
ฮะ
ตลอดอะโทรให้หางานให้
แล้วเหรอ
โทรอ๋อโทรมาหายันอยู่ใช่ไหม
เมื่อคืนนี้ก็โทรมา
โทรมาหางานยังไงก็ให้ยันนยันก็ฝากงานไปแล้ว
ฝากไปเขาไม่ทำตรงนู้นไง
ฝากให้ไปทำงานที่นู่น เอานยันฝากใครไปงาน
ฝากกับลูกสาวเพื่อน
ลูกสาวเพื่อนใช่ไหม
ครับ
ลูกสาวเพื่อน เพื่อนนยันมีลูกสาวทำงาน อะไรรับเหมา
เขาเหมาทำไอ้มุงแผ่นครับ
แผ่น้องนยันก็ฝากให้เชษไปทำงานรับเหมากับลูกสาวเพื่อน
มุงมุงหลังคา ก็
แล้วไปไหม
นั่งรถไปกับเขาแหละครับ
ไปไปไหม
ไปครับ
ไปแล้วไปถึงที่แล้วทำไหมล่ะ
ก็เขาทำอยู่พิษณุโลกพอดีนะเขาไป
ไปโลกดี
ได้ที่พี่ฝากฝากเขาไปอ่ะเขาได้ไปทำงานหรือเปล่าที่ว่าเขา
อ๋อ
ไม่ได้ทำ
จะไปทำกับญาติพี่อ่ะ
อ๋อคือ
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำ
อะไรจ้างจะจ้างประจวบหมอเนาะไม่คือ อ๋อคือนายลูกสาวเพื่อนรับเหมาได้งานรับเหมาที่พิษณุโลกใช่ไหมครับบ้านพิเชษอยู่พิโลกด้วยเหมือนกัน
ครับ
ก็เลยโอเคไปทำงานกับเขา นั่งรถไปถึงพิโลกก็ไม่ทำใช่ไหมกลับกลับกลับบ้านเลย
ทำอยู่ตอนนี้อยู่กับ ว่าอยู่กับพี่สาว
กลับบ้านเลย
เขาโทรมาเมื่อวานก็โทรมาให้
เออ ก็พอดีแหละได้ค่ารถเดินทางพอดี
ให้ทำงานให้
ค่ารถเดินค่ารถฟรี ค่ารถฟรี
ไม่งานที่ผมจะฝากให้มันเป็นงานมันต้องเชื่อมไง
ไม่แล้ว
บอกให้ทำไม่ได้ไง
อืมไม่แล้วตอนนี้ติดต่อหายันเรื่องอะไรจะให้ยันฝากงานให้
เมื่อวาน
ฝากงานให้กับ
งานอะไรอีกอยากได้งานอะไร
ลูกพี่นี่เขาทำอยู่ตรงไอ้ไอ้ ยโสธรครับ
เออ
ตอนนี้เขาทำอยู่ยโสธร
อืม เอาโอเคโอเคอ่ะ จบละสรุปว่านยันติดต่อเช่ติดต่อมาอีกจะทำงานอีก
โอ้ผมงงเหรอเขาถ่ายคลิปอยู่เนาะ
อืม โอเคครับอ่ะไม่เป็นไรครับมากินข้าวกันดีกว่า
ยังส่ง
ไปหาแม่ไปจบเรื่องเช่ละ อืมโอเคครับไปงั้นเราไปกินข้าวกันดีกว่าป่ะ
จะได้แต่ละคลิปก็
ไปกินข้าวกัน ไปกินข้าวกัน ไปหาข้าวกินกันเลยปะ
อ๋อทัพพีให้ด้วยเนี่ยทัพพีไปหน่อย
นะครับ
Let's go
โอ้ เจ้าเนาะ ข้าวเจ้าวันนี้ครับ
ตัวไหนมันก็จะเข้าได้ละบาด
เข้าไม่ได้พี่
ฮะ
เขาข้างหลังไอ้
พี่นี่
เขาไปนึกแก
เอาฟังฟังฟังพักกินคนเดียว
เขาข้างหลังว่ารถนักออกบ่ได้หรอ
ไปหลัง
อ่าโอเคกำลังแซ่บเลยครับ กำลังนัวเลยเนาะ
เอฟซีทานข้าวด้วยกันครับวันนี้ กับข้าวไปสองสามอย่างมานะเช้า
อืม โอเคนะกับข้าวมื้อเช้าก็เยอะเนี่ย
ครับ
มีอะไรบ้าง
มี เนี่ยหมูเนี่ยหมูทอดไข่เจียว
หมูปิ้งอ่าไข่เจียวตำถั่วเนาะ
ตำต้มนะ ตำถั่วน้องออยทำเองอร่อยดีครับ
อ่า
อันนี้อะไรพี่อัน ปลาไข่ปลาคืออะไรครับ
หมกไข่ปลา
คาเวียร์หมกไข่ปลาคาเวียร์นะ
ไข่ปลาคาเวียร์บ่
อืม
อ่ะผู้เทียงน้องชายโต้งมาแล้ว
ปิ้งหมู ผลไม้
ครับกุนเชียงครับ
จะนี่เขาไม่กินเผ็ดนะเขากินเพียง
อ่ะ โอเคพวกเราขออนุญาตกินข้าวก่อนเนาะ
ครับเอฟ
ครับผม
ซี กินข้าวด้วยกันครับวันนี้จะขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ
เอารอเนี่ย
อ่า
คลิปนี้พวกผมขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ลาไปก่อนครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ลา ลาลาไปก่อนได้ไหม
ลาไปก่อน
ม้าไปก่อนได้ไหม
เอาม้าไปก่อนหรือลาไปอ่ะ
โอเคครับพี่ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ อือหือ